อยากเป็นเถ้าแก่ปุ๋ย แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีเงินทุน ภาคภูมิกรุ๊ป โรงงานผลิตปุ๋ยอันดับต้นๆของประเทศไทย เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ปี เปิดรับตัวแทน พร้อมลงทุนให้ สิบ ล้านบาท เพื่อนำไปปล่อยสินเชื่อให้เกษตรกรในโครงการนาคราชคู่สินเชื่อเพื่อเกษตรกร ปุ๋ยแบ่งจ่าย โปรเจกต์จับมือทำสร้างเถ้าแก่ปุ๋ย เรามีทุนโอดีสินค้าให้เริ่มต้นที่ สิบ ล้านบาท มีเครื่องมือการตลาดช่วยเหลือหลากหลายรูปแบบ มีพี่เลี้ยงช่วยลงพื้นที่ จับมือทำสอนภาคปฏิบัติที่หน้างานจริง มีประชุมออนไลน์ทุกวัน เพื่อสรุปงานรายวัน อัปเดตความคืบหน้า ถามตอบปัญหาที่พบเจอ พร้อมรับคำแนะนำเทคนิคการทำการตลาดรูปแบบต่างๆ จากทีมผู้บริหารบริษัท และจากตัวแทนที่มีประสบการณ์สูง มีระบบ training ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มีระบบรายงานการขาย จัดการผลประโยชน์รายได้ชัดเจน เปิดรับจำนวนจำกัด สอง ตำแหน่งต่อ หนึ่ง อำเภอเท่านั้น ติดต่อด่วนเพื่อเซ็นสัญญาตรงกับโรงงานก่อนปิด